ค่ะกราบสวัสดีเย็นวันที่ 26 นะคะ วันนี้แอดบีจำลงฮานอยให้นะคะ 3 ฮานอยกับสิงคโปร์นะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าใครสนใจสมัคร VIP ก็สมัครทาง YouTube ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ ID นะ สิงคโปร์วันที่ 26 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 นะคะ รูด 3 4 5 6 จับมัด 9 กับ 3 3 6 5 6 9 4 6 4 9 นะคะ 9 3 5 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นฮานอยพิเศษนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 รูด 1 2 3 4 จับมัด 6 1 14 3 4 6 2 4 6 2 3 4 1 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็นฮานอยปกตินะ เราจะให้ทุกคน วิ่ง 5 รูด 2 3 4 9 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ 2 9 4 6 5 3 6 5 3 2 9 4 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 นะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นฮานอย VIP นะ เราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิม วิ่ง 9 รูด 7 7 1 0 1 9 8 1 9 8 7 1 0 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจจะเป็นห้อง VIP นะคะ ก็สมัครจากทาง YouTube ก็ได้นะคะ หรือจะทักมาที่ ID Line ก็ได้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ทักมาเลยนะ 150 บาทนะคะ หรือสั่งซื้อสินค้า 1 ชิ้นได้เข้าห้อง VIP ฟรีนะ ก็ขอฝากไลค์นี้ 1 ไลค์นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ